รักโบมากครับ
อ่าได้ยินยัง
หาหมอหูหาหมอหู ใครเข้าหาหมอหู
เอาใหม่เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
หาหมอหู
รักโบมากครับ
เออ อ่ะให้ผ่านยัง ยัง ชื่ออะไร
สวมเลย
ใจเย็น
อะไรยาก
โอ้โหหมายว่า
ว่า เราตัดช้อยอะ
ใจเย็นใจเย็น
นานแล้ว
อ่าขบวนกลับอีกทาง
อ่ะ
เราเดินกลับเลยนะไม่เข้าก็ไม่เข้านะ
คนคนแก่หน่อยคนคนคนแก่หน่อย
คนแก่กำลัง substitute หมดแล้วเปลี่ยนใจเลิก
อ่ะ
ไม่ให้เข้าก็เลย
พอไหม ไม่พอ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 เอาไปคนละซองอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะลองดูซิ
นี่ฉันยืนมาคัดสนุกสนาน
อ่ะไปไปไป
พี่แดงไหวไหมพี่แดงไม่ไหว substitute
ดาวเรืองด่านนี้ด่านดาวเรืองรุ่งเรืองเจริญงอกงามเข้าประตูนี้แล้วก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองและงอกงามอ่าถาม ถามนะ น้ำหนักกี่กิโลไหวไหม ถาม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 ไม่ถามใส่ซองไป ซองไป
ทองมาเยอะหรือเปล่า
เออขนซองมาเยอะหรือเปล่าเยอะไหมเยอะไหม
ทองมาเยอะหรือเปล่า
ขนทองมาเยอะเยอะเยอะครับเยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
คุณพ่อตอบแทนอ่ะ
เป็นมงคล
มีแม่ขนุนแทรกมาด้วยนะ นี่แหละ เครียดตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
เราอุตส่าห์ดูชื่อไว้ไม่มา ใบหน่อยใบหน่อย
ใบหน่อยใบหน่อยเขาบอกให้ใบ
เอา
แอปเปิ้ล ชื่ออะไรชื่ออะไร อ่ะเหรออาตาย
โอเคโอเค
อ่ะ
ด่านนี้สำคัญนะด่านนี้สำคัญนะเจริญรุ่งเรือง
ดูสิ พอไหมพอไหมพอพอพอใจไหม
หาชื่อยังต้องให้ใบเลยอ่ะ
ต้องเสียสอง
เข้าไป
ไม่ได้ต้องให้เข้ากัน
ใช่ลงเลย
หมายรุ่งเรืองค่ะผ่านนะคะผ่านอ่ะกุหลาบชีวิตโดยด้วยกลีบกุหลาบอันอันสวยงามนะคะ
ดอกกุหลาบนะคะสีแดงนะสัญลักษณ์แห่งความรักนะคะ เจ้าบ่าวชื่ออะไรคะ ชื่อชื่อจริงนามสกุลดังๆด้วย รักเจ้าสาวไหมคะ รักแค่ไหน
รักแค่ไหนพูดดัง
ไม่ได้ยินเลยค่ะ เจ้าสาวชื่ออะไรจำได้หรือเปล่า
นึกนึกนึกถึงตัวเองนึกถึงสมัยตัวเองไว้บ้างนะ
ตอนนี้
นึกถึงตัวเองไว้บ้างนะอย่าโหดมาก
รักแค่ไหน
รัก รักก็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 เยอะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ รักแค่ไหนคะพูดดังๆรักเท่าคุณแม่คุณพ่อที่เรารักไหม
จะดูไงทำมือสิทำมือ
ดูแล
ทำมือ เออจะได้รู้ไงทำมือ
ๆเออเอาท้องท้องอ่ะอ่ะอ่ะ
ได้ได้
อ่ะอ่ะใส่ซองใส่ซองไปก่อน
ต้องถึงซองก่อนเนอะถึงจะให้ผ่านเนอะแล้วคำถามต่อไป
อ่ะคำถามแรกครับ
อย่ายอมลูกอย่ายอมเอาอีก
ไม่ได้ไม่ได้ขอยืนขออีก
เอาอีก เอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อย่ายอมอย่ายอมง่าย
โอ้โห จะเหลืองคุณผ่านผ่านผ่าน
ขออีกคำถามขออีกคำถาม จะรับเจ้าสาวไปดูแลอย่างดีไหมคะ
อย่างดีไหมอย่างดีไหม
ขอพูดดังๆ
รับไปดูแลอย่างดีครับ
ๆข้างข้างหลังเป็นลมไปสี่คนแล้ว
โอเคค่ะ
ผ่านอ่า
ผ่านทันทีครับ
ผ่านผ่าน
กำลังจะแตก
รักกับดาวเรืองค่ะทั้งรักทั้งรุ่งเรืองค่ะอยู่อยู่กันยืด ยืดยาวมาก
ทำอะไรเพื่อเจ้าสาวได้ไหมคะถ้าขอให้เขา
มาจากแกเนี่ยฉันกลัว ไม่ยากค่ะไม่ยาก อ่ะขอมาขอมา
ได้ยินเพลง
ไอ้ตัวเล็กนั่นอย่าให้มันนะเดี๋ยวมันไปกินหมด
ถ้ารู้จักนะ
เราทำอะไรดีมั้ง
รอท่อนฮุกอยากได้ลำโพงมากเลย
ต้องมีท่านะไม่มีท่าไหม
อันนี้ต้องเป๊ะอ่ะ
ต้องแม่ด้วย
เจ้าสาวต้องเรียบร้อยนี่ไม่ได้ ท่อนฮุก
ยังกันรับน้องใหม่ ไป
รู้สึกเหมือนรับรู้สึกเหมือนรับน้องมหาลัยอะ
ไม่อยากอยากจะรู้ว่าทำไมกันด้วยใช่เราก็เหมือนกัน
ยังไม่ นี่มาแล้ว
ไม่เอาเรื่องอะไร
ฉันขอดูท่าด้วย
ไม่ให้เหมือนนะ
โอ้โห
ต้องต้องเต้นกลางน้ำมาตอน
ใช่ เขาจะเต้นให้ดู
ทำได้ทำได้ทำได้
โอ้ไม่จ่ายเลยไม่จ่ายเลย
จ่ายมา
ไม่ต้องให้ซองแล้วเต้นแล้วไม่ต้องให้ เต้นแล้วไม่ให้ซอง
รู้ว่าตาอุตส่าห์ให้ไม่โจทย์ง่ายๆไงเห็นรู้ว่าตาอยากเต้นได้
ไม่ให้ไม่ให้
รู้ว่าเรื่องนี้ทำได้
อ่ะผ่านนะคะขอผ่านนะคะขอผ่านนะคะ อ่ะอ่ะตรงนี้ก่อนนะ
ตัวเล็กยังไม่ได้เหรอ ตัวเล็กแจกเลย
เอาอีกนะ ไปอีกนะ
เอาพี่เอาพี่ผมไปแล้วใครใครจะรับส่งผมไปกับมหาลัยเนี่ย
อันนั้นคิดไม่ออกอยู่
อ๋อมันก็ไม่ได้ผ่านไม่ผ่าน
หลบแดด
ไม่ผ่าน
ไม่ไม่ให้ผ่านนะ
คุณสมบัติข้อนี้ตกอย่างแรงผมจะไปมหาลัยยังไงเนี่ย
เลิกเรียนเลิกเรียน
ต้องต้อง
ให้เลิกเรียนก่อน
ฮะต้องซื้อรถใหม่แล้วมั้ง
เฮ้ย
เออพี่เขาจะซื้อรถใหม่ให้
ซื้อรถใหม่ให้ อันนี้ผ่านเลยนะ
คนตั้งเต้นกันนะจะไม่
แหม
ให้มันเต้น
ไอ้ทีค่าเทอมแพงแพงนะวะ
ไม่มาเรียนสถาปัตย์อะ
เรียนสถาปัตย์ยังไม่ได้นอน เอาไงดี
เอาดิ
เอาดิ
เอาค่าเทอมนะ
ค่าเทอม
ค่าเทอมสักเทอมหนึ่งก็พอ
ถ้าจะไม่ใจนะ
ถ้าเธอไม่ใจเอา
ขอข้าว
ทางน้อย
ค่าขนมเนาะค่าขนมปัง
จะได้เร็วๆลูก
เป็นลมแล้วง่ายเป็นลม
เอาคนแก่แตกคนแล้วไม่ถือแล้ว
ผ่านไหม
ผ่าน
อยากอยากจะล้มอยาก
มีอีกด่านหนึ่งค่ะ พี่ชอนถามถามให้ผ่านไหมพี่ชอนให้ผ่านไหมคะ
ผ่านไหมไม่ผ่านอ่ะ
ทำไมอะลูก
โอ้ตัวเล็กนี่หัดให้เป็นแคปิตอลิสต์ไปแล้ว เห็นแก่เงิน
สิบซองไม่มี
แค่ขี้มูกใส่เลย
พอลูกขอสองซองได้ป่ะลูกขอสองซองนะคนละสองซองนะ อ่าโอเค
พี่โบเป็นไงพี่โบเป็นไง
ขบวนนี้แตกกันหมดแล้ว
สองซองพอที่ไหนอ่ะ
ได้ไหมครับ
ไปเรื่องไหมครับขอบคุณครับ
แต่ไม่เอาเหรอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้ โอ้
ยังมีอีกประตู
หมดเลยนะคะหมดตัวหมดใจแล้วคุณแม่คะคุณแม่มามาต่อรอประตูใหญ่นี่เลยค่ะมาต่อมาต่อรอค่ะมาต่อ
ให้เข้าไปเลยนะ
อย่าเพิ่งให้ค่ะต่อรอก่อน
ให้เข้าไปเลยทั้งผ่าน
แล้วเดี๋ยวก่อน
ไป สูติบัตรสูติบัตรของคุณ ขอดูสูติบัตรที่แก่เกินไปที่จะกั้น
ตัวเท่านี้ค่ะแต่อายุไม่ได้
ตัวเล็กมันกั้นได้ผู้ใหญ่ห้ามกั้นเขาสั่ง
ไปหา
สองสี่แปดแปด
พี่ชอนไปไหนอะพี่ชอน
ต่อรองอายุเกิน
พี่ชอน
ให้ผ่านไหมครับให้ผ่านไหมครับ ทำไมล่ะครับทำไมไม่ผ่านล่ะครับ
ไปหายาต้อยนี่อยากรู้ว่าหัวใจเนี่ยเป็นสีอะไรตอนนี้
เป็นสีอะไรครับหัวใจวันนี้วันนี้วันนี้หัวใจเป็นสีอะไรครับ
แม่แม่
คุณแม่บังคับเหลืองเลย
ก็ประตูนี้เป็นประตูสุดท้ายนะคะ สีเหลืองคุณน้านาก็ อยากให้ อยากให้หลานรู้ว่าคุณน้านารักหลานของน้ามากเลย ก็จะถึงประตูสุดท้ายแล้ว ถ้าอยากผ่านไปเนี่ย ก็ต้องบอกมาว่าจะทำยังไง
เออ
จะดูแลหลานนะยังไง
พูดไป จะเป็นผู้นำจะเป็นผู้นำครอบครัวแล้ว
ผิดงานน่ะ ผิดงานหรือเปล่าไหนเขาว่าเขาจะดูแลเรา
พูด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 
จริงใจพูด
พูด
ก็ก็ดูแลกันและกันนะฮะ
ให้ดีที่สุด
ให้ดีที่สุด
อ่า
นะคะ
ทั้งพ่อแม่ด้วย
หมายถึงพ่อแม่ด้วย
และญาติเออ
จะได้เปิดสักทีใช่ไหมคะ
ใช่
ข้างหลังเป็นลมไปห้าคนแล้ว
ไม่เอาค่ะ
ฉันไม่ช่วยต่อรอง
เอาค่ะหลานเอาหลานเดี๋ยวจะได้ไปเข้าแล้ว เพราะฉะนั้นก็
มีแต่เทหมดตัว
เทหมดตัว เทหมดตัวค่ะไม่ได้บอกขอค่ะบอกเทหมดตัว
เอาหมดตัวหมดตัว
หมดหมดเลย
หมดเลยโอ้
ตัว
จะได้เข้าเลยพี่ดอนอ่ะประตูสุดท้ายพี่ดอน
หมดเลย หมดแล้ว
มีแค่นั้น
มีแค่นี้
จะเอาไม่เอา
เออเอาพี่ต่อยรับคุณค่ะ
อายุเกิน
อายุเกินขอให้หลานมีความสุขนะคะ
ไปพวกเรา
ระวังลูก สงสารคนข้างหลังเลย
ไม่ไหว
เท่าแก่ฝ่ายหญิงนะครับ ขอทราบ ความดีของเจ้าสาวสามข้อครับ
หมดแล้วค่ะสอง
สาวน่ารักนะ เออเป็นคน
เท่าแก่ฝ่ายผู้หญิง
เก่ง
เลือกเลือกแฟนเก่ง ยอดเยี่ยมเลย
ใจเดียวรักเดียว
ก็ก็เป็นคนสม่ำ
เอ่อครอบครัวเรานะทุกคนดูแลน้องโบมาอย่างดีนะคะฟูมฟักตั้งแต่อ้อนแต่ออกและเป็นผู้หญิงที่ดีที่เพียบพร้อมนะคะ แล้วก็คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่น้าเนี่ยรักน้องโบมากน้องโบเป็นเด็กดีจนมาถึงปัจจุบันก็เป็นผู้หญิงที่รับรองว่าเพียบพร้อมสมบูรณ์นะคะลุงยะจะดูแลรับผิดชอบน้องโบ
แบ่งได้ไหมครับ
ให้ความมั่นใจกับดิฉันเสมอ
เอาแบ่งได้ไหมครับ
คุณพ่อคุณแม่เป็น
ดูแลให้ดีที่สุด
ไม่เอาแล้วลูกไม่เอาแล้วระวังไฟขึ้น
ค่ะ ค่ะรับไหว้
เชื่อแล้วครับ
ค่ะ เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไป เดินเข้าไปเลยค่ะเดินเข้าไปเลยค่ะผ่านเลยค่ะ
อันนี้เข้าป่ะ
ผ่านเลยค่ะผ่านเลยค่ะผ่านเลยค่ะ
เข้าหมด
เข้าหมดเลยค่ะเข้าหมดได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะเปิดเปิดทางแล้วค่ะ
ได้ค่ะ
คู่ไหนของพิริยะเหรอ เห็นไหม
เด็กๆครับ